ขายของออนไลน์ปัจจุบันภาครัฐรู้รายได้ทุกบาทของทุกร้านค้า อย่าเชื่อกลุ่มคนที่อ้างว่าช่วยให้เพื่อนๆหนีภาษีได้ สวัสดีครับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ทุกท่าน ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่มียอดขายใกล้ 1.8 ล้าน ก็จะเริ่มมองหาที่ปรึกษาทางด้านบัญชีภาษี แต่สิ่งที่เพื่อนๆจะเจอก็คือเพจรับปรึกษาบัญชีภาษี หลายเพจเป็นนักบัญชีตัวจริง หลายเพจเป็นนักภาษีตัวจริง แต่มีอีกหลายเพจจำนวนมากกว่ามาก เข้ามาเพื่อหลอกลวงหาผลประโยชน์ โดยกลุ่มคนเหล่านี้จะไปซื้อเพจที่ได้รับการ farming มาเรียบร้อยแล้ว อายุเพจมากกว่า 1 ปี คนติดตามหลักพัน ซึ่งจะให้คำปรึกษาสร้างความเชื่อมั่นว่าเขาคือนักบัญชีตัวจริง นักภาษีตัวจริง หลังจากนั้นจะแอบใส่ความกังวลใจไปว่าการจด VAT เป็นเรื่องยุ่งยาก สร้างปัญหา ค่าใช้จ่ายสูง และมีข้อผูกพันหลายปีกว่าจะออกจากแวตได้ สรุปสุดท้ายเขาจะแนะนำให้เพื่อนๆหนีภาษีหรือหลีกเลี่ยงภาษี ซึ่งให้ความเชื่อมั่นว่าเขาสามารถช่วยให้คนหนีภาษีได้มาแล้วจำนวนมาก หลังจากที่เพื่อนๆโอนเงินให้เขาไปเรียบร้อยแล้ว กลุ่มคนเหล่านี้จะยังคงยื่นแบบภงด 9094 ให้กับเพื่อนๆ โดยยื่นแจงรายได้ต่ำกว่าความเป็นจริง พร้อมกับให้ความมั่นใจว่าหากได้รับจดหมายเรียกหรือหมายเรียกจากสรรพากร กรณียื่นภาษีไม่ครบ เขาสามารถช่วยให้เพื่อนๆไม่โดนภาษีย้อนหลังได้ หลังจากนั้น 6 เดือนผ่านไป เพจเหล่านี้ก็จะอันตรธานหายไป เบอร์โทรศัพท์ที่เคยโทรคุยกันไลน์ที่เคยติดต่อได้จะหายไป กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะไปซื้อเพจที่ได้รับการ farming ใหม่ มีคนติดตามหลักพัน มีอายุเพจหลายปี แล้วก็มาหลอกเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์กลุ่มใหม่ ซึ่งตรงนี้ผมขอบอกว่าสรรพากรรู้ยอดขายทุกบาทของทุกร้านค้า เริ่มตั้งแต่ปี 60 สรรพากรประกาศใช้ e-Tax Invoice Lazada เข้าร่วมปี 62 Shoppee เข้าร่วมปี 64 สำเนาใบกำกับภาษีที่แพลตฟอร์มเคยส่งให้กับร้านค้าเพื่อเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ตรงนี้แพลตฟอร์มต้องส่งให้กับสรรพากรในรูปแบบของไฟล์ข้อมูล สรรพากรไม่ได้ใช้คนมาคิดคำนวณ สรรพากรมีระบบคอมพิวเตอร์บล็อกเชนใช้ก่อนปี 62 สามารถใช้คอมพิวเตอร์ไปผูกติดกับข้อมูลที่แพลตฟอร์มส่งมาให้ อย่างเช่น ยอดเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียม Free Shipping Max สามารถเอา 5.35% ไปหาร ก็จะได้ยอดขายในรอบบิลนั้นๆออกมา หรือค่าธรรมเนียมการใช้แพลตฟอร์ม ก็เอาตัวเลขเปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมการใช้แพลตฟอร์มในปีนั้นๆ ไปหารยอดเรียกเก็บเงินของร้านค้า ก็จะได้ยอดขายในช่วงรอบบิลนั้นๆออกมาเช่นกัน ซึ่งความคลาดเคลื่อนไม่เกิน 1% ถัดมาในปี 66 สรรพากรได้ประกาศใช้มาตรฐานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารสำหรับธุรกรรมภาษีอิเล็กทรอนิกส์ ว่าด้วยการจัดทำบัญชีพิเศษสำหรับอิเล็กทรอนิกส์แพลตฟอร์ม ซึ่งตรงนี้จะทำให้แพลตฟอร์มจะต้องนำส่งยอดขายของร้านค้า พร้อมกับรายละเอียดของสินค้าที่ขายในคำสั่งซื้อแต่ละคำสั่งซื้อให้กับสรรพากร พอปลายปีกลางปี ร้านค้าก็จะต้องยื่นแบบแสดงรายได้ภงด 9094 ให้กับสรรพากร ตรงนี้ก็จะมีการเปรียบเทียบกันว่ายอดขายจากร้านค้ายื่นไปกับแพลตฟอร์มยื่นไปถูกต้องหรือไม่ ถ้าร้านค้ายื่นเสียภาษีเกินกว่าที่แพลตฟอร์มนำส่งให้กับสรรพากร ตรงนี้เข้าข่ายการฟอกเงิน ซึ่งจะมีหน่วยงานเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือปปช.และปปง.ตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าทุกวันนี้ทุนจากต่างประเทศเข้ามาทำธุรกิจสีเทา แล้วอาศัยการขายของออนไลน์เป็นการฟอกเงิน ถัดมาถ้าร้านค้ายื่นต่ำกว่าตัวเลขที่แพลตฟอร์มนำส่งสรรพากร ตรงนี้ก็เข้าข่ายการหนีภาษี ฟังถึงตรงนี้แล้ว หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์จะเข้าใจว่าทำไมภาครัฐถึงต้องการทราบรายได้ของแต่ละร้านค้าอย่างละเอียด เพราะสามารถนำไปตรวจสอบการฟอกเงินและการหนีภาษีของแต่ละร้านค้าได้ อันนี้กลับมาในกรณีที่หากร้านค้าไปเชื่อกลุ่มคนที่หลอกว่าสามารถหนีภาษีได้ หรือในส่วนของสรรพากรไม่มีทางรู้ว่าร้านค้ามียอดขายเท่าไหร่ ตรงนี้ไม่เป็นความจริง และสำหรับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ที่หลงเชื่อกลุ่มคนเหล่านี้ ก็หวังว่าถ้าถูกภาษีย้อนหลัง เพจเหล่านี้จะถูกดำเนินคดีไปด้วย ซึ่งตามความเป็นจริงขอย้ำอีกทีว่าเพจเหล่านี้ภายใน 6 เดือนหรือ 1 ปี ก็จะหายไป เบอร์โทรศัพท์ที่เคยติดต่อได้ก็จะติดต่อไม่ได้ ดังนั้นความวิบัติและภาระต่างๆ ก็จะกลับมาตกอยู่ที่ร้านค้า ขออนุญาตยกตัวอย่างร้านค้าบุคคลธรรมดาที่นำส่งเงินภาษีถูกต้อง และร้านค้าบุคคลธรรมดากรณีที่ไม่นำส่งเงินภาษีให้ถูกต้อง สมมุติว่าร้านค้านี้พอกลางปียอดขายถึง 1.8 ล้าน ก็จดภาษีมูลค่าเพิ่ม ปลายปียอดขายถึง 4 ล้าน จะทำให้ร้านนี้จะต้องนำส่งเงินภาษีในส่วนของฐานรายได้อยู่ที่ 235,000 กว่าบาท และเมื่อจดแวตกลางปี ก็จะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม กรณีที่มีภาษีซื้อ ก็จะต้องนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่ม แต่ถ้าเราจดภาษีมูลค่าเพิ่มถูกต้องในวันที่เราเข้าแวตหลังจากนั้นใบกำกับภาษีซื้อก็สามารถนำยอดมาหักจากภาษีขายออกไปได้ ตรงนี้ประมาณว่ามีใบกำกับภาษีซื้อมูลค่าประมาณ 75% ของใบกำกับภาษีขาย จะทำให้นำส่งเงินภาษีในส่วนของฐานบริโภคอยู่ที่ 35,900 บาท สรุปแล้วทั้งปีนำส่งเงินภาษีอยู่ที่ 270,000 ถ้าเกิดร้านค้าร้านนี้ไปเชื่อกลุ่มคนที่บอกว่าสามารถหลีกเลี่ยงภาษีได้ ไปเชื่อกลุ่มคนที่บอกว่าสรรพากรไม่รู้รายได้ของร้านค้า หลังจากที่ร้านค้าได้โอนเงินค่าบริการไปให้กลุ่มคนเหล่านี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เขาจะยื่นแบบแสดงรายได้ให้กับสรรพากร โดยแจ้งรายได้ว่าทั้งปีร้านค้ามียอดขายไม่ถึงเกณฑ์ที่จะต้องจดแวตยกตัวอย่างเช่น มียอดขาย 1.4 ล้าน ตรงนี้ทำให้ร้านค้ามีรายได้ที่จะต้องนำส่งภาษีปลายปีในส่วนของฐานรายได้อยู่ที่ 27,500 บาท แวตก็ไม่ต้องจด จะทำให้ร้านนำส่งภาษีทั้งปีอยู่ที่ 27,500 บาท ร้านค้าก็จะมีความรู้สึกดีใจ เพราะว่าช่วยประหยัดเงินภาษีไปได้ต้อง 250,000 กว่าบาท แต่ภาษีย้อนหลังจะไม่มาในระยะเวลาอันใกล้ๆ จะมาในระยะเวลาเมื่อผ่านไป 4 ปีเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเบี้ยปรับเงินเพิ่มจะถูกคิดในอัตราสูงสุด ตรงนี้หลังจากร้านค้าได้หมายเรียกจากสรรพากรเรียบร้อยแล้ว จะทำให้ร้านค้าจะต้องเสียภาษีในฐานรายได้เพิ่มขึ้นมารวมในส่วนของเงินเพิ่มเป็นมูลค่าสูงถึง 320,000 บาท และในส่วนของฐานบริโภคที่จะต้องจดแวตแล้วไม่จดแวตต้องมาจดแวตย้อนหลัง จะต้องนำส่งเงินภาษีในส่วนของฐานบริโภคสูงถึง 575,000 บาท เพราะว่าถ้าจดแวตวันไหน ภาษีซื้อจะนำมาใช้ได้หลังจากวันที่จดแวตดังนั้นใบกำกับภาษีที่แพลตฟอร์มส่งให้กับร้านค้าคิดเงินค่าบริการการใช้แพลตฟอร์มต่างๆ รวมถึงใบกำกับภาษีที่ร้านค้าไปซื้อสินค้าเข้ามาขาย ซื้อหมึกพิมพ์ ซื้อกล่อง ซื้อกระดาษ ซื้อปรินเตอร์ ซื้อคอมพิวเตอร์ มาใช้ในธุรกิจการขาย ไม่สามารถนำมาใช้ได้ทั้งหมด จะต้องเสียภาษีฐานบริโภคแบบเต็มๆ ไม่มีภาษีซื้อมาหักออกไป รวมเบี้ยปรับ รวมเงินเพิ่มเข้าไป จะทำให้เสียภาษีถึง 4 เท่าตัว ยอดก็จะสูงถึง 575,000 บาท ตรงนี้เฉพาะปีแรกที่ไม่ได้จดแวตกรณีนี้หากรอถึงปีที่ 2 ปีที่ 3 ร้านค้ายังไม่จดแวตรอให้สรรพากรออกหมายเรียกถึงจะไปพบสรรพากรแล้วจดแวตจะทำให้ยอดปีที่ 2 ปีที่ 3 จะเป็นยอดที่ไม่มีภาษีซื้อมาหักออกไป ซึ่งจะทำให้ยอดภาษีรวมๆทั้งหมดประมาณ 3 ล้านกว่าบาท ถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์บางท่านจะบอกว่ายอดขาย 4 ล้านบาท ยอดเงินนำส่งภาษี 270,000 ไม่ไหว ตรงนี้อยากจะให้เพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ที่มียอดขายใกล้ 1.8 ล้าน หรือว่าแตะ 1.8 ล้าน หาความรู้เพิ่มเติมทางด้านภาษี ซึ่งสำนักงานบัญชีบางสำนักงานบัญชีเปิดสอน แล้วก็รวมทั้งบริษัทของผมก็เปิดสอนด้วย เมื่อมีความรู้ทางด้านภาษี ก็จะสามารถบริหารจัดการกรณีค่าใช้จ่ายทางด้านธุรกิจที่ไม่มีใบเสร็จรับเงิน จะทำยังไงให้มีเอกสารทางด้านภาษี และสามารถนำมาเป็นค่าใช้จ่ายทางด้านภาษีได้ ซึ่งถ้าทำอย่างนั้นได้ก็จะสามารถเปลี่ยนจากหักเหมาเป็นหักจริงได้ ยอดเงินนำส่งภาษีในส่วนของฐานเงินได้ 200,000 กว่าบาท ก็จะเปลี่ยนมาเป็น 50,000 กว่าบาท เงินนำส่งภาษีทั้งปีก็จะไม่ถึงแสนบาท เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่างานบัญชีกับงานภาษีมันแตกต่างกันหรือเปล่า ตรงนี้บอกว่าแตกต่างกัน เพราะว่ารายได้ทางบัญชีกับรายได้ทางภาษีแตกต่างออกไป รายได้รายจ่ายบัญชีกับรายจ่ายทางภาษีแตกต่างออกไป บัญชีจะบันทึกรายรับรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ทางด้านบัญชีภาษีอากรตรงนี้รายจ่ายบางอย่าง จะเป็นรายจ่ายทางด้านบัญชีเกี่ยวกับธุรกิจ แต่ไม่ถือเป็นรายจ่ายทางด้านภาษี หรือ รายได้บางอย่างเป็นรายได้ทางภาษีแต่ไม่ถือเป็นรายได้ทางบัญชี เช่น ร้านค้าขายสินค้าต่ำกว่าราคาตลาด ในส่วนของสรรพากรนั้นจะมองว่าขายต่ำกว่าราคาตลาดไม่ได้ จะต้องปรับให้เข้ากับราคาตลาด ในส่วนเกินตรงนี้ถือเป็นรายได้ทางภาษี แต่จะไม่ถือเป็นรายได้ทางบัญชี และนอกจากนั้นในส่วนของผู้ประกอบการยังสามารถแบ่งงานภาษีบางส่วนออกมาบริหารจัดการเอง ซึ่งถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจดแวตไม่จำเป็นต้องจ้างสำนักงานบัญชี หรือถ้ามีกำไรเพียงพอก็สามารถจ้างสำนักงานบัญชีได้ ในส่วนของบุคคลธรรมดาที่จดแวตจะต้องทำรายงานภาษีซื้อ รายงานภาษีขาย ส่งสรรพากรผ่านแบบภพ30 ถ้ามีความรู้ทางด้านภาษีตรงนี้ทำเองได้ ในส่วนของนิติบุคคล ถ้าบริษัทยังไม่เติบโตมากสามารถแบ่งงาน ภาษีประจำเดือนออกมาทำเองได้ ไม่ว่าจะเป็นภงด1ภงด3ภงด53ภพ30 ประกันสังคมตรงนี้แบ่งออกมาทำเองได้สำนักงานบัญชีหลายสำนักงานบัญชีมีเปิดสอน แล้วก็ในส่วนของบริษัทผมก็มีเปิดสอนด้วย ซึ่งจะทำให้ประหยัดค่าทำบัญชีรายเดือนออกไป เพิ่มเติมกรณีร้านค้าทำรายงานภาษีซื้อภาษีขาย ส่งสรรพากรผ่านแบบภพ30 เอง ตรงนี้ร้านค้าจะมีความเข้าใจในเรื่องความแตกต่างระหว่างแพลตฟอร์มได้ดีมากกว่าสำนักงานบัญชี เพราะว่า แพลตฟอร์มบางแพลตฟอร์ม ค่าขนส่งที่ลูกค้าเป็นผู้ชำระไม่นับเป็นรายได้ของร้านค้า แพลตฟอร์มนั้นจะถือว่าลูกค้าจะเป็นผู้จ้างแพลตฟอร์ม ทำการไปรับสินค้าจากร้านค้าแล้วมาส่งให้กับลูกค้า ใบเสร็จรับเงินค่าขนส่งจะถูกส่งไปยังลูกค้า ร้านค้าจะไม่ได้ใบเสร็จรับเงินค่าขนส่ง กรณีที่ลูกค้าเป็นผู้ชำระค่าขนส่ง แต่บางแพลตฟอร์มถือว่าค่าขนส่งที่ลูกค้าเป็นผู้ชำระ ตรงนี้ต้องนับเป็นยอดขายของร้านค้า โดยถือว่าร้านค้าเป็นผู้ว่าจ้างแพลตฟอร์ม ไปรับสินค้าส่งให้กับลูกค้า ลูกค้าจะไม่ได้รับใบเสร็จรับเงินที่ลูกค้าเป็นผู้ชำระ แต่ร้านค้าจะเป็นผู้รับใบเสร็จรับเงินที่ลูกค้าเป็นผู้ชำระ และก็กรณี coin ส่วนลดที่ร้านค้าให้กับลูกค้า ถ้าเป็น LazCoin ร้านค้าจ่ายค่าธรรมเนียม ลูกค้าเก็บ coin มาแลกส่วนลด ถ้าเป็น Shoppee Coin ร้านค้าต้องเสียเงินซื้อ coin มาแจกให้กับลูกค้าเพื่อใช้ในการเป็นส่วนลด ฟังถึงตรงนี้แล้วผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าร้านค้าที่มียอดขายถึง 1.8 ล้าน หรือใกล้ 1.8 ล้าน หรือร้านค้าที่เคยหลบเลี่ยงภาษี จะต้องหาวิธีการปรับเปลี่ยนไปยื่นภาษีให้ถูกต้อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ ไปให้กับเพื่อนๆที่ขายของออนไลน์ไปด้วยกัน และก็ฝากกด subscribe ให้กับช่องภาษีต้องรู้ของผู้ค้าออนไลน์ ช่องที่สร้างขึ้นมาเพื่อผู้ค้าออนไลน์ โดยผู้ค้าออนไลน์ตัวจริง ขอบคุณครับ